กินได้ กินไม่ได้ กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วกับรายการกินได้ก็กินวันนี้แขกรับเชิญของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นพระเอกหนุ่มหล่อสูงมากใครเห็นเสร็จแล้วก็ต้องตกใจในความสามารถและที่สำคัญที่สุดมีลูกระนาดมาที่พุงด้วยพี่หยวนกวินลา
สวัสดี
สวัสดีครับ
ไม่เจอไม่เจอนาน
โอ้
อาจารย์
ตายแล้วเขาบอกว่าการหอมที่หน้าผากหมายความว่าเอ็นดูเรา
จริงเหรอครับ
จริงหรือเปล่า
อาจารย์จะผมไหมครับ
ละ
อันนี้อันนี้ตัดทิ้งอันนี้ตัดทิ้งโอ้ยเอ็นดูสิครับอาจารย์รักอาจารย์มาก
ว้าย อ๋อ ค่ะเมื่อกี้ออกตัดตัดเอาไปออกอากาศด้วยนะคะวันนี้น้องหยวนมาวันนี้มีภารกิจต้องทำกับข้าวให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์รับประทานโอเคเปล่า
ครับผม ไม่เอา โอ้โหสุดยอดสบายมากครับเรื่องทำกับข้าว
เคยเข้าครัวไหม
เข้าตลอดฮะเข้าครัวเพราะว่าผมชอบไปตี ตีท้ายครัว ครับผม
เมนูที่พี่หยวนต้องทำให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์รับประทานคือไข่พะโล้โบราณ
โอ้โหเข้าเข้ามากเลยเพราะว่าหน้าผมเนี่ยเป็นแบบแนวกึ่งกึ่งย้อนยุคหน่อยๆ
ทำเป็นไหม เอาเหรอ
แล้วเรื่องไข่นี่นะฮะผมผมบอกผมถนัดมาก
อ๋อหยวนถนัดเรื่องไข่
หมายถึงว่า ทานไข่บ่อย
อ๋อใช่เมนูไข่นี่ผู้ชายส่วนใหญ่จะถนัดนะคะเพราะว่าทำอะไรไม่เป็นไข่เจียวไข่ทอดไว้ก่อนนะคะเราไปดูกติกากันครับ
ใช่ใช่ ถูกต้อง
กติกาของเราก็คือ ดารารับเชิญต้องทำอาหารภายใน สิบ นาที โดยเลือกใช้วัตถุดิบที่รายการเตรียมไว้ เรามาดูกันครับว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะกินได้หรือเททิ้ง
น้องหยวนมีกติกาของเราคือมีเวลาเพียงแค่สิบนาทีไข่พะโล้โบราณจะกินได้เหรอ
โอ้โหสิบนาทีจริงๆผมใช้เวลาไม่เกินสามนาทีก็เสร็จแล้วครับ
ไข่พะโล้โบราณสามนาที ขอดูฝีมือหน่อยได้ไหมลงมือเลยไหม
เดี๋ยวถามอาจารย์ก่อนว่าอะไรบ้างเนี่ยที่เตรียมมาให้นี่อะไรบ้าง
อ้าวก็ได้บอกว่าเป็นไงโอ้
ไม่เป็นอาจารย์ผมไม่เป็นผมบอกอาจารย์ว่าผมไม่เป็น
อ๋อฉันก็บอกไม่ได้หรอกอ้าวลงมือครับสิบนาทีเอาละ
อาจารย์ฮะอันนี้ สบายมากครับก่อนอื่นนะฮะนี่เลยน้ำเทลงไป นี่อาจารย์อ่ะเทหมดเลย แล้วก็อันนี้หมูเนี่ยเราเตรียมมาไว้แล้วนะครับ อาจารย์ให้ผมทำงานง่ายๆนี้สบายมากเลยอะ หมูลงไปเลยโอ้โหแล้วหมูก็ลงไปหมดเลยนะครับ อันนี้เอามาทำอะไรอาจารย์นี่ทำมาตำนะครับเอามาตำนี่คือถ้าพะโล้เนี่ยเราต้องมีการติดหวานหน่อยๆอาจารย์
เออฉันก็ไม่รู้
อืมตาลปี๊บ หวานไหมเนี่ย จะยากอะไรอาจารย์เดี๋ยวเชื่อฝีมือผมดิ อันนี้อะไรวะเนี่ยนี่น่าจะเป็นใบเตยว่าอาจารย์ใบเตยใบ
ไม่รู้
ใบเตยนี่เขาอยู่เอาไว้ใช้ในรถแท็กซี่ นะครับไว้อยู่หลังรถแท็กซี่ไม่เกี่ยวกันวันนี้นะครับอยู่มาทำอาหารให้อาจารย์ทานนะครับบอกเลยว่าความมั่นใจของหยวนเกินล้านครับเพราะว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับผมทำอาหารตลอดเวลาและผมก็เป็นนักชิมนะครับฝีมือการทำอาหารเนี่ยผมได้มาจากอาม่านะครับที่มาจากเมืองจีนผมบอกได้เลยว่าบ้านผมเนี่ยถ่ายทอดกันมาต่อรุ่นสู่รุ่นนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดผมไม่เป็นนักแสดงนะครับผมต้องเปิดร้านอาหารนะครับทุกวันนี้ผมอาจจะต้องเป็น
อ๋อ
chef ไปแล้วผมบอกได้เลยว่าอาจารย์ครับชิมเพียงแค่อาหารผมแค่คำเดียวนะครับอาจารย์ต้องขอผมแต่งงานแน่นอน เต้าหู้เต้าหู้เนี่ยเต้าหู้เทลงไปเลยรออะไรให้มันอมน้ำใช่ป่ะแล้วน้ำมันเป็นสีดำได้ยังไงซีอิ๊วอาจารย์ ใส่ซีอิ๊วลงไป สูตรเลยนี่ ซีอิ๊วดำ <laughs> น้ำเนี่ย เดี๋ยวสีออกจะนี่ยังไม่ทันไรเลยสีเป็นสีน้ำตาลแล้วนะอาจารย์โอ้สุดยอดอยู่แล้วนี่เชื่อฝีมือผม ผมคิดว่าน่าจะเอาพวกเครื่องเคียงนะที่เป็นของที่มันเป็นชิ้นๆครับคุณผู้ชมของที่มันเป็นแบบต้องตำ เฮ้ยนี่ได้อยู่นี่ได้อยู่นี่ได้อยู่น่าจะใช่น่าจะใช่ มือจับสากหน่อยอาจารย์ใช้ได้ไหม
จะได้ธรรมะทแมงมากแล้ว
มันไอ้จริงๆมันไม่จับด้านนี้อาจารย์ต้องจับด้านนี้โอ้โห
ไม่ได้
เฮ้ยลืมลืม นี่คือน่าจะเป็น รากรากเอ่อนี่ที่ที่ในละครกำลังดังเลยรากราคะ รากผักชีอาจารย์ ใส่ปิดไปก่อนอาจารย์ปิดปิดไปก่อนนี่หน้าตาดูดี
อ่ะปิดฝา
เฮ้ยอันนี้ลืมลืมลืมอันนี้ เอ่อแม่เคยพูดอยู่อะไรอะไรปักกวย ป่วยกัก ป่วยกัก <laughs> ปักกวย แม่มายังไงปักกวยโอ้โหนี่เครื่องเทศผมเป็นไงนี่เครื่องเทศลงตัวลงตัวคุณผู้ชม เรา
โบราณมากเลยนะ
อันนี้คือเราเราแค่ไม่ไม่ตำแค่นวดนวดให้มันมีความแตะออกมาแล้วมันมีกลิ่นของสมุนไพรออกมานี่
อ่ะเปิดฝา
ชอบให้อาจารย์เปิด
อ่ะโอเคค่ะ
นี่ โขกลงไป แล้วคนนิดหน่อยคนนิดหน่อย ให้เครื่องเทศมันได้โอ้โหจานเป็นไงเฮ้ยมันใช่เหรอวะ เฮ้ยใช่เหรอวะ
ทำไม ทำไมมันลอยเหมือนอาหาร
จาน
แน่กินเสร็จแล้วนะพวกหัวเป็นวุ้นนะ
ใช่เหรอจานทำไมผมกินพะโล้มันไม่มีเม็ดเม็ดอันเนี้ย
ก็ไม่รู้ว่าหยวนน่ะ
เฮ้ยใช่เปล่าแล้วผมตักออกได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ หยวน
จาน ผมบอกเลยว่านี่คือพะโล้โบราณ
อ๋อเหรอ
จาน
สงสัยฉันเกิดไม่ทันน่ะ
จานดมดมนิดนึง
ไม่ดมอ่ะฉันว่าฉันเกิดไม่ทันแน่เลยตำรับเนี้ยมันต้องเกิดก่อนฉันเกิดนานมากเลย
สมัยก่อนที่อาม่าผมเนี่ยนะครับนั่งเรือสำเภามาจากเมืองจีนเนี่ยสูตรนี้นี่ถ่ายทอดออกมาเป็นสูตรพะโล้แซ่เตียจานไม่ไม่เคยได้ยินใช่ไหม
อ๋อ เหรอ แซ่เตีย
ใช่
ทำไมต้องมาเอาแซ่เดียวกับฉันมาใช้มาเล่นกัน
จริงป่ะแซ่เตียจานแซ่เตียป่ะ
ใช่
ผมเตียเหมือนกันชื่อผมเตียบักคุง ออกจะเหมือนอีสานหน่อยแต่ว่าเป็นคน
หยวน
ครับอาจารย์
มันเดือดแล้วหยวนจะชิมก่อนไหม
ไม่
ไม่เอาหยวนก็ต้องชิมสิรสชาติต้องปรุงอะไรอีกหรือเปล่า
อาจารย์โหนี่ ผมตวงมาอย่างดี
ไม่ได้หยวนชิมเดี๋ยวนี้
โอ้ตายแล้ว
โอ้ยกลิ่นมันดีนะหยวนนะ
เอากินดีดิกินดีอาจารย์
โอ้ น้ำเหมือนต้มยา
ผมใช้น้ำหอมมาเนี่ยกลิ่นดีเลย
น้ำเหมือนต้มยาขมเลย โอ้โหอร่อยมากเลยใช่ไหม หยวนพูดความจริงมาสิ
อาจารย์
เนี่ยเอาอาม่าเนี่ยนะมาจากเมืองจีนตำรับเนี่ยนะถูกถ่ายทอดมาโอ้ย
แหมอาจารย์
มันล้ำเลิศมากเลย
เล่น เล่นเล่นย้อนด้วยเล่นย้อน แหมเล่นย้อนด้วย
ใช่ไหมเตียบักคุ้งเสือ
โอ้โห อาจารย์เนี่ยผมบอกกลิ่นมันใช่จริง
กลิ่นใช่นะ
กลิ่นมันใช่
แต่รสอ่ะ
รสมันไม่ใช่
มันไกลมากเลยเหรอ
ผมชิมเรียบร้อยครับ
อ่ะ ไปเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกันเราจะต้องปูพื้นฐานนิดนึงมี story คุณผู้ชม
ครับ
อาม่าเดินทางมาจากเมืองจีน
มาด้วยเรือสำเภาเรือสำเภา
แล้วมาด้วยเรือสำเภาเอาตำรับ
หมอนไม่มีหมอนไม่มีหมอนไม่มี
หมอนไม่มี
เสื่อไม่มี
เสื่อก็ไม่มี
เสื้อผ้าชุดเดียว
เสื้อผ้ามาชุดเดียวแล้วก็มาทำตำรับนี้
ครับผม
ยังไม่ชิมก็อยากส่งอาม่ากลับแล้วเดี๋ยวคุยช่วงหน้าครับ เอาละถึงเวลาที่เราต้องพิสูจน์แล้วว่าไข่พะโล้โบราณ
ครับ
ของคุณพี่หยวนเรา
ครับ
จะกินได้หรือว่าเออ
อาจารย์ทำหน้าอย่างนี้ได้ไหมครับนี่ผมทำด้วยความตั้งใจเป็นสูตรของอาม่าผมที่มาจากเมืองจีนด้วยเรือสำเภาเสื่อพื้นเสื่อไม่มีหมอนหมอนก็ไม่มีมาชุดเดียว
หยวนกินก่อนแซ่
จาน
อ่ะ present ก่อน present แนะนำก่อนแนะนำก่อนว่ามัน
ไข่พะโล้นี่นะครับผมบอกได้เลยว่ารสชาตินี่นะครับถ้าเป็นเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ <laughs> อย่าทานอย่าทาน หวานมากตะกี้ชิมแล้วอาจารย์ไม่เชื่อใช่ไหมครับให้อาจารย์ลองชิมดูก่อนนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหยวนหยวนก่อนหยวนก่อนเลย
อาจารย์ อาจารย์
ไม่เป็นไรเรารู้หยวน
ไม่อาจารย์ผมถามนิดนึงเหรออาจารย์เราอยู่กัน
หยวนภาคภูมิใจ
เราอยู่กันสองคนทำไมต้องเอาช้อนมาเยอะขนาดนี้ด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเผื่อคนอื่นเขาไงเออเผื่อเขาจะมาแย่งกินถ้ามันอร่อยมาก
อ๋อเผื่อคนอื่นเขามา แต่ช้อนนี่สวยงามนะมีมีคมกริบเลยนะ
ค่ะ
อาจารย์เอาเต้าหู้ไหมเต้าหู้ เต้าหู้ผมนี่ผมจะบอกว่าเป็นสูตรพิเศษของอาม่าเพราะว่าครึ่งนึงเนี่ยมันมันมันอมน้ำไปแล้วแต่ครึ่งนึงมันยังแข็งๆอยู่
วาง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 ก่อนมันชิ้นเยอะไปชิ้นใหญ่เดี๋ยวรวบปาก
อ่ะ อืม เอา อืมอาจารย์
วางเถอะวางเถอะ
เวลาทำอย่างอื่นนะทั้งคำเลยนะอาจารย์
เอาหน่ะ
หมายถึงกินขนมหวานอะ แหมอาจารย์เนี่ยนะตลอดอะ
เกิดมาก็ไม่เคยเห็นนะเต้าหู้ลอยเท่งเต้งขนาดนี้น้องหยวน
อาจารย์เดี๋ยวก่อนอาจารย์มีเรื่องสุขภาพอะไรไหมฮะตอนนี้มีป่วยอะไรไหม
ไม่คือพี่จะบอกอะไรให้นะไข่พะโล้โบราณอ่ะมันมันไม่ได้เป็นแบบนี้เลยอ่ะ
ฮะ ทำไมอะเรา
แบบที่หยวนทำเนี่ยมันแบบมันโบราณก่อนที่จะมาถึงยุคโบราณของเราอีก
อย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
อาจารย์เนื้อผมเห็นใจอาจารย์มาก สุดยอดอาจารย์
อืม
ผมบอกเลยว่ามันอร่อยหอมหอมไหม อาจารย์ คายไหม คายไหมอาจารย์คายไหม
หยวน
อะไรฮะ
สูตรเนี้ยเป็นของอาม่าของอาม่า หยวนลองกินดูแล้วกัน
โถ
อร่อยมากเลย
กลัวที่ไหนอาจารย์ ร้อนอ่ะ อือหือ อือหืออาจารย์
เสื่อมาหมอนไม่มี
ไม่มี
มาชุดตัวคนเดียว
อยากให้อาม่ากลับเลยอ่ะ
น้องหยวนอาจารย์จะบอกน้องหยวนให้นะโบราณนะ
อือหือ เบอร์อาจารย์ขอโทษที
<laughs> เขาต้องเอาน้ำตาลปี๊บ
ครับ
ไปเคี่ยวก่อน
ทำไมเคี่ยวก่อน
แล้วก็
อือหือ
ทำให้มันเป็นสีน้ำตาลมันจะดำกว่านี้ แล้วพะโล้ก็ไม่มีทางจะใส่ลูกผักชีกับยี่หร่า
ไหนคืออันไหนอันไหน
ไอ้ที่ลอยๆเป็นอาหารปลานั่นแหละ
อ๋อเหรอ
แล้วลูกผักชีก็ไม่ใส่
เอาเหรอ
อ๋อแต่หยวนใส่ไปแล้วอะ
อ้าวผมจริงๆแล้วอาจารย์ครับภูมิของผมนี่มันสูงมากไง
อ๋อเหรอ
ผมรู้สึกว่าผมต้องการที่จะโชว์ให้คุณผู้ชมเห็นว่าอะไรที่ควรใส่อะไรที่ไม่ควรใส่ถ้าผมทำถูกทุกอย่างอาจารย์ก็ไม่ไม่ไม่มีสคริปต์จะพูดอะไรแล้วดิครับ
อ๋อ อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
โอ้ทำมาดีอยู่แล้วจบเลย อ่า
อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะ
อาจารย์จะทานหมูด้วย
ไม่ใช่อาจารย์จะเก็บหมูไปแล้วไปทำกับข้าวอย่างอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปล้างเสียดาย
เพราะว่า
ตายละ
หมูนี่ยังไม่สุกเลยอาจารย์
ยังไม่สุกดีเลยเอาหมูไปล้างดีกว่าแล้วเดี๋ยวทำทอดกระเทียมพริกไทยอ่ะ
ครับผม เฮ้ยได้อาจารย์
ได้เดี๋ยวฉันทำได้ส่วนเต้าหู้เนี่ยเดี๋ยวฉันก็เอาไปทำใหม่ ซอยซอยซะแล้วใส่ในไข่เจียวได้เต้าหู้อร่อย
จริงไหมอาจารย์
เจงเดี๋ยวเอาหมูขึ้นก่อนเสียของโถหยวนช่วยพี่ล้างหมูหน่อยได้ไหม
ล้างอะไรนะฮะ
ล้างหมู
อ๋อ ตกใจเมื่อกี้ฟัง
สรุปแล้วไข่พะโล้โบราณของน้องหยวน
ครับผม เป็นไงครับ
เททิ้ง <laughs> แต่ประเดี๋ยวช่วงหน้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีเมนูฝากน้องหยวนรับรองได้ต่อไปนี้ก็จะมีเมนูเด็ดประจำชีวิตติดตามช่วงหน้าครับเมนูของอาจารย์คือขนมจีนน้ำยาปลาทูย่าง
เออ โอ้โหไม่ได้ย่างธรรมดานะครับเป็นย่างสามขุม แต่พอได้ไหมอาจารย์
<laughs> ไม่ใช่
ไม่เป็นไรนกนกเสียงนกใส่ไปหน่อยนึง
อ่าค่ะแควกนิดหนึ่งนะคะเมนูของอาจารย์จะทำไม่ยาก
ต้องเตรียมอะไรบ้างนี่อันนี้อะไรจานนี้อะไร
อันนี้คือเนื้อปลานิลต้มสุก
เนื้อปลานิลต้มสุกนะครับ
ใช่อุ๊ยพลึบเนื้อปลานิลนะ
โอ้โห ครับผม
แล้วอาจารย์ก็ใส่ปลาทูด้วย
ฮะ
เห็นไหมหนึ่งตัวตัวเบ้อเร่อเลย
ครับ
ใส่กระชาย
กระชาย กินแล้วแบบโอ้โหกระชายนี่บำรุงนะเนี่ย
ใช่แล้วก็ใส่ขมิ้น
ขมิ้น
จะได้เหลืองๆ ปลาเค็ม อืมเสร็จแล้วก็ตามด้วยกะทิ
เอาแต่เดี๋ยวจานจานไม่เช็คเช็คหน่อยเช็คเช็ค
ไม่ต้องไม่ต้องเช็คค่ะอันนี้จะบอกว่าวันนี้อาจารย์ใช้เป็นกะทิอัมพวากะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์คั้นทันทีตั้งแต่กระเทาะเปลือก
ไม่ต้องเช็ค โอ้โหนี่ก็หอมเลยอาจารย์หอม
ใช่อ่ะอาจารย์ก็ใส่ลงไป
ใส่ หมดหมดขวดเลยนะฮะ
ครึ่งหนึ่ง
หอมอาจารย์เทรู้เลยนะเนี่ย
เนี่ยรู้เลยเนี่ยครึ่งหนึ่งเห็นไหมเป๊ะไหม นะรู้หมด
อาจารย์ครับตะกี้เกือบหมดขวดแล้ว
ครึ่งหนึ่ง
ขอครึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
อาจารย์
นะเสร็จแล้วก็จะบดผสม
ครับ
ใส่ฝาปิด
อืมแน่นแน่น
แล้วก็เอานี้ เห็นไหม เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะมาเทใส่ลงไปที่ในหม้อ
ครับผม
เนี่ยดูส่วนผสมจะเป็นครีม
เออเป็นครีมเลยอะ
เห็นไหมเนี่ยน้ำยาของอาจารย์นะตำรับออกมาผู้ดีผู้ดี
นี่ไง
เห็นไหมอ่ะ
อาจารย์เป็นคนมีน้ำยา
เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำพริกแกงเผ็ดตราโลโบลงไป
อืม อืม ดีนะทำสะดวกนะอาจารย์เนอะ
ใช่เนี่ยแค่นี้
เป็นซองปุ๊บ
มันก็เป็นน้ำยาแบบง่ายๆและอาจารย์ก็ไม่ได้ทำเผ็ดมากนะสูตรแบบ
ตักออกมาเลย สบายมากเลย คน
หยวนอาจารย์อุ้ยอา
โอ้ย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 อาจารย์โอ้ย
อาจารย์จะอุ้ย <laughs> ไม่จริงอ่ะโก
น้ำพริกกระเด็นใส่เลยอาจารย์
เฮ้ย
คุณผู้ชมครับอาจจะเป็นภาพความประทับใจนะครับที่ผมเองกับอาจารย์นะครับเราก็ได้มีเวลาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเราปรุงอาหารด้วยกัน นะครับก็เป็นภาพความน่ารักน่ารักของของคู่คู่รักนะครับเออก็เป็นยายนะครับกับหลาน
ค่ะ <laughs> อ่ะใส่พริกไทยสด
ครับผมโอ้โห
ใบมะกรูด
ครับผม แหม
ตะไคร้
ครับ
ฉันชอบพริกไทยป่นใส่เยอะๆมันจะได้ฉุน
อ่าผมชอบเหมือนกันชอบเหมือนกัน
ๆน้ำมะขามเปียก
ไอ้
เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะพูดมาดูน่ากินนะ
โอ้สีสันมากลิ่นดีเลยฮะ
อืม
อันนี้อันนี้เป็นเป็นก้านๆนี้เลยไหมอาจารย์
ใช่ใส่ไปอย่างเงี้ยเป็นก้านๆเดี๋ยวก่อนนิดนึง
อาจารย์จะชิมไหม ต้องเติมไหมต้องเติมไหม
อุ๊ย
เป็นไงอาจารย์ อุ้ยคือ
เราเราเราใส่น้ำปลาอีกนิดเดียวเท่านั้นมันเค็มแล้วเราก็ขอใส่น้ำตาลนิดนึง
อ้าว มันเค็มแล้วอาจารย์ใส่ไปนิดนึง
แม่ให้มันมีกลิ่นนิดๆ
อ๋อ นิดเดียวอาจารย์
พอ
อ๋ออาจารย์พูดใครครับเนี่ยอาจารย์พูด
แล้วก็ พูดกับคุณนี่แหละ
อ๋อ
พอ
ไม่มองหน้าผมด้วยอ๋อใคร
พอ พอ
อ๋อหมายถึงผมหยุดได้แล้วใช่ไหมอ๋อ
พอ ไม่ไม่ไม่คนไปอ่า โอ้ตายละไม่น่าเชื่อเลยน้องหยวน
มันง่ายขนาดนี้อาจารย์
ใช่
ทำไมอาจารย์ทำอาหารแล้วดูง่ายมากเลยอ่ะ
แล้วมัน โอ้แล้วมันอร่อยมากด้วยเนี่ยนะเป็นตำรับของคุณยายแล้วคุณยายเนี่ยเดินทางมาจากต่างประเทศ
นี่เดี๋ยวก่อนนะอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวยายเดี๋ยวยายเดียวกันมั้ยเนี่ยทำไมมันมาเรื่องเดียวกันเลย
<laughs> ก็เสื่อมานะแต่ไม่มีหมอนมา
ฮะ ไม่มีหมอนเอ๊ะ เหมือนกันเลย แต่เมื่อกี้เนี่ย
แต่จริงนะ กินนะ
น่ากินมากเลยอาจารย์
มันเป็นครีมมากนี่นะถ้าแกะเนื้อปูนะใส่ลงไปนะโอ้ย
โอ้โห น้ำยาเลยเหมือนเป็นแบบน้ำยา
น้ำยาปูเป็นยวงๆนะ
เอาปูเป็นยวงๆเลยอาจารย์
ใช่มันเป็นก้อน
ปูเป็นยวงๆอ้าวก็ปูก็เป็นก้ามๆไง
ๆอ่ะถ้าไม่เป็นยวงๆแล้วเป็นอะไรอ่ะ อ๋อเป็นกำๆ
เป็นก้ามๆไง เป็นตอนๆนะอาจารย์เป็นตอนๆ <laughs> ปลาร้าปลาร้าปลาร้า
ตอนตอนนั้นหนอนแล้วมะ ดูสิหยวนมันข้นเป็นครีมเลยนะน่ารับประทานมากเลย
โอ้โห ข้นควับเลยอ่ะแล้วลงไปกับเจอขนมจีนเข้าไปโอ้โห ขนมจีนนี่ผมไปหากินที่จีนหาก็ไม่เจอนะอาจารย์
มันของเมืองไทย
เอารอรอรอ
เหรอไปหาถึงเมืองจีนเลยเหรอ
เออหาในเมืองจีนเลย
อ่าเดี๋ยวนิดนึงนะขอขอทด สูตรรสชาติ
เอาเลยอาจารย์
อาจารย์จะรู้ตำรับอ่ะคนไป
เอาคนไปได้อาจารย์
กลิ่นเนี่ยมันได้ โอ้สีมันก็ใช่
อาจารย์เดี๋ยวนะอาจารย์ชิมเสร็จแล้วอาจารย์บอกกลิ่นมันได้พออาจารย์ดมเสร็จอาจารย์บอกสีมันได้
<laughs> ต้องลงอาจารย์เป็นอะไรไปแล้ว
ครับผม
นะดูซิน่ากินมาก เป็นครีม
โอ้ครีมเลยอ่ะเป็นแบบ
เดี๋ยวน้องหยวนชิมเสร็จแล้วน้องหยวนจะต้องติดใจ
เลิศเลิศ โหถ้าผมติดใจทำไงดีอ่ะ
ก็ทำไงล่ะก็ต้องมาสั่งซื้อสิจะทำขายก็ได้
อาจารย์ขายป่ะขายป่ะ
ได้จะเอาไหมล่ะ
ไปหาที่บ้านอาจารย์เลยได้ไหมอาจารย์ทำให้กินที่บ้านอ่าแน่แน่ปากแดงนะเราอ่ะ
<laughs> เอ้ยกล้าเนาะแหย่คนแก่ได้ขนาดเนี้ย
แก่ที่ไหนยังสาวอยู่เลย
คิดอะไรอยู่เปล่าอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะจานราดใส่จานราดใส่มือนะ
แหมจะไม่ทำร้ายอย่างนั้นหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเซ็นเซอร์เสียอุ้ยจานจานคนแล้วมันเดือดใส่มือ
ก็อ้าวเฮ้ยลืมปิดเตาเหรอปิดแล้วนี่
แหมจานใช้เปล่า
ดูซิ
อุ้ยข้นมากเลยอ่ะนี่กับน้ำยาปูเลยอ่ะจริงๆเปลี่ยนเป็นปูก็ได้นะจานเนอะ
ดูซิ โอ้โหเลิศเลยอ่ะ
เปลี่ยนจากปลาเป็นปู
นี่อ่ะขอจานโน้นมาของเรา
อืม
เอาละ
แค่นี้เลยอาจารย์
เอามา ตายแล้วมันดูน่ารับประทานนะคุณผู้ชมข้นเป็นครีมดูสิ
ดูดิ
อืม อืม
ร้อนป่ะอาจารย์
อุ้ยสำหรับอาจารย์อาจารย์ชอบเพราะอาจารย์ว่ามันไม่เผ็ดมาก
ร้อนไปไหม
หยวนคำใหญ่ไปไหมอ่ะ
อือหือ
แล้วได้มา
อือหือ
ความเป็นน้ำยา
เข้มข้นมากอาจารย์
วันหน้าเชิญมามาอีกไหม
อือหือ อาจารย์ปากผมเลอะไหม อาจารย์ปากผมเลอะไหม
อะไรนะ
ผมถามว่าอาจารย์ปากผมเลอะไหมครับ
ปากหยวนเลอะไปเหรอ จะดีเหรอ
อืมขอบคุณมากนะจ๊ะที่รัก romantic comedy
วันหน้าเชิญหยวนมาอีกมานะ
มาให้อาจารย์สนุก
สนุกไหมวันนี้
สนุกมาก
สนุกมากวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องหยวนนะครับที่มาร่วมสนุกกับรายการกินได้ก็กินวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมนะครับครับสวัสดีคร
สนุกมากสนุกมาก ครับผม สวัสดีครั
บั
บโอ้
ต้องหยวนกินต่อ
จานครับของผม
เอานมจีนอีกไหม
จัดอร่อยมากเข้มข้น คือจริงๆแล้วอยากจะบอกอาจารย์ว่าคือให้อาจารย์พัฒนาสูตรอาหารแบบนี้เยอะๆเนี่ยผมชอบมากๆเลยแล้วก็ผมยังเชื่อว่าอาจารย์เนี่ยมีเคล็ดลับวิชาในการทำอาหารวิธีการทำที่ไม่เหมือนใครแล้วก็เป็นสไตล์ของอาจารย์เองซึ่งผมได้ทานแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณผู้ชมฮะห้ามพลาดจริงๆต้องติดตามครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์
กินได้ก็กิน